สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่เบนฟิก้ากับสปอร์ติ้งนะครับ เจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ ถือว่าเฮ็ด ผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเพราะ ในเกม ในลีก10เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง8เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนสปอร์ติ้งนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีของตัวเองมาได้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เกมในลีกลงเล่นมาแล้ว12นัดเป็นการชนะ10และเสมอ2เกมด้วยกัน และเกมนี้สปอร์ติ้งเองแม้ว่า พวกเขาต้องบุกมาเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันก็ตามนะครับ แต่เกมนี้มองว่า บ่น่าจะเป็นงานที่ยากเกินไปนะครับ เพราะถ้าเทียบเบิ่งจากฟอร์มภาพรวมในเกมของที่ผ่านมานะครับ ของทั้งสองทีม มองว่าทีมแชมป์เก่าอย่างสปอร์ติ้งนะครับ กลับบุกมาแพ้เป็นอย่างน้อยในเกมนี้มองว่าความเป็นไปได้สูงนะครับ เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์สปอร์ติ้งนะครับ เหมาะสมกว่า สำหรับไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ